นี่คือไอศกรีมคลายเครียด เสริมโอเมก้า 3 ทานของหวานแบบนี้ รับรองไม่อ้วน แถมสุขภาพดี สูตรนี้ใช้เม็ดมะม่วงหิมพานต์เม็ดอัลมอนด์ อินทผลัมแห้ง ข้าวโอ๊ตอบแผ่นเรียบ และนมธัญพืช ซึ่งหาซื้อได้ง่ายๆ ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเลยนะคะ จากนั้นให้คนส่วนผสมทั้งหมดจนเข้ากัน แล้วนำไปปั่นให้ละเอียดเลยค่ะ สูตรนี้สามารถแช่ freeze เก็บไว้ทานได้นานเป็นเดือนเลยนะคะ ยิ่งบ้านเราอากาศร้อนอบอ้าวอยู่ตลอด ถ้ามีไอติมติดตู้เย็นไว้ ช่วยคลายร้อนฮิวใจได้ดีเลย เมื่อปั่นจนส่วนผสมทั้งหมดละเอียดแล้ว ให้ตักใส่ภาชนะที่จะนำเข้าแช่ช่องฟรีซได้เลยนะคะ ระยะเวลาในการแช่เย็นประมาณ 7-8 ชั่วโมง หรือจะแช่เย็นทิ้งไว้ข้ามคืนก็ได้นะคะสำหรับท่านใดที่มีความสนใจเรื่องโภชนาการ เพื่อใช้ดูแลสุขภาพ แม่ครัวขอแนะนำหนังสือของคุณหมอแบงค์เลยค่ะ ข้อมูลในหนังสือเล่มนี้จะช่วยชี้แก่นของโภชนาการที่จะทำให้ทุกท่านคลายความสับสนในเรื่องการรับประทานอาหารไปเลยค่ะ ตอนนี้
ไอศกรีมของเราพร้อมทานแล้ว
มาจัดเสิร์ฟกันเลย วันนี้แม่ครัวจะใช้วอลนัทเป็น Topping โรยหน้า เพราะวอลนัทมีโอเมก้า 3 สูงมาก ช่วยลดระดับไขมันไตรกลีเซอไรด์อีกทั้งยังช่วยผ่อนคลายความเครียด และทำให้เราอิ่มนาน ไม่หิวจุกจิก
ใครที่ชอบทานไอศกรีม
แต่กลัวอ้วน แนะนำกดแชร์กด save สูตรนี้ไว้ทำทานเลยนะคะ รับรองอร่อยหุ่นไม่พัง หากชื่นชอบเมนูสุขภาพดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องครัว food doctor ไว้นะคะ